สวัสดีครับเรามาสรุปศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบรองชนะเลิศเมื่อคืนที่ผ่านมากระทิงดุทีมชาติสเปนนะครับพบกับตราไก่ทีมชาติฝรั่งเศสสเปนผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ เป็นทีมแรกหลังจากที่เฉือนชนะทีมชาติตราไก่ฝรั่งเศส สองประตูต่อหนึ่งในรอบรองชนะเลิศโดยเกมนี้ฝรั่งเศสขึ้นนำเร็วจากจังหวะที่คิลิยันเอ็มบัปเป้เปิดบอลจากฝั่งซ้ายนะครับให้กับโคโลมัวนี่ขึ้นโคกตั้งแต่ในนาทีที่เก้าแต่หลังจากนั้นนะครับสเปนมารัวคืนสองประตูจากจังหวะที่ลามินยามาลนะครับตามตีเสมอได้สำเร็จในนาทีที่ ยี่สิบเอ็ด และในนาทีที่ ยี่สิบห้า สเปนพลิกแซงขึ้นนำจากจังหวะที่ดานี่โอโมนะครับแตะบอลหนีโอเลเลียงชูอาเมนี่ก่อนซัดด้วยขวาเน้นๆในกรอบเขตโทษเข้าประตูไปแบบเฉียบขาดเกมนี้เป็นอีกเกมที่สเปนโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดเมื่อพลิกสถานการณ์จากที่ตกเป็นรองทีมชาติฝรั่งเศสก่อนแต่สุดท้ายสามารถคว้าชัยชนะโดยแมตช์นี้ลามินยามาลโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการเป็นแข้งอายุน้อยที่สุดที่ยิงประตูในศึกฟุตบอลยูโรช่วงท้ายเกมฝรั่งเศสเองก็พยายามเร่งเครื่องนะครับหวังที่จะบุกตีเสมอให้ได้แต่ก็ทำไม่สำเร็จกระทั่งครบ เก้าสิบ นาทีไม่มีประตูเพิ่มจบเกมสเปนชนะฝรั่งเศส สองประตูต่อหนึ่งได้ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเป็นทีมแรก